เออมันกำลังสนุกไง
เออแต่ เออแต่มันสนุกมันสนุก
ก็เหมือนตอนถ่ายคุณชายไงโดนไอ้นี้บาดเว้ยเข่งเคยเห็นเข่งปะ
อ่า
ที่มันคมๆอ่ะมันจังหวะมันยกขึ้นมาแล้วเราโยนโยนเราโยนอย่างนี้เฉยๆนะแล้วไม่รู้ตอนไหนเว้ยวิ่งฉากก็คือแบบในฉากอ่ะมันต้องโยนเสร็จแล้วก็วิ่งหนีใช่ป่ะ
อ่า อืม อ่า
จังหวะที่วิ่งไปอ่ะก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วแบบพอไปยืนตอนเขาคัดอ่ะ
อืม
มันมีน้ำไหลลงมาเนี่ย
จีแต่ว่าตอนเล่นมันไม่รู้ตัวเว้ยเพราะว่ามันแบบ
เออ เออแล้วก็แบบ อะไรวะ
มันกำลังแบบว่า energy มันกำลังสูงอยู่
ใช่ใช่
เออ
แล้วแบบเลือดไหลลงมาตั้งแต่เนี้ยลงมา โอ้น้ำแข็งมายัดยัดนิ้วแล้วก็แบบต้องพันเออแล้วถ่ายต่ออะ
ใช่ เออ
แล้วซีนแรกของมันด้วยเวยที่เป็นอ่ะ
น้องเอิร์ธถามแจมว่าเพลง น้องเอิร์ธถามแจมว่าเพลงอ่านแต่ไม่ตอบใน TikTok เป็นเพลงตลกแล้วเธอมีเขา ฮะ ใน TikTok เป็นเพลงตลกแล้วเธอ
จริงมีท่าเว้ย
คืออะไรวะ น้องถือดาบใช่ไหม
มันมันมีท่าใน TikTok มันมีท่าเธอมี
อ๋อมีท่าใน TikTok เธอมีเขาอ๋อนี่คือเขา
ใช่นี่คือเขาโอ้ขอบคุณครับ
เธอมีเขาเอ้ย เอ้ยคุณมันร้ายนะครับคุณแบบไม่ได้ด่าเขาตรงๆแต่ว่าคุณแบบว่าใช้สัญลักษณ์ในการเอ้ยเฟี้ยว
เออ เธอมีเขา
<laughs> ใครเป็นคนคิดท่าเต้นครับ
มันแล้วแต่คนตีความนะเออโอ้โหเป็นคนคิดเองครับ
เฮ้ยแต่ถ้าตีความอ่ะคือแบบมันเป็นคำด่าที่เฟี้ยวเว้ยเธอมีเขาคือแบบเออ
จริงๆเราตีความเป็นให้เราเป็นให้เราเป็นให้เราเป็นควายก็ได้นะว่าเราโง่ที่ไปรักเขาเองไง
เออเธอมีเขาแต่ว่าอันเนี้ยถ้าสมมติตีความอ่ะในเพลงอ่ะคนดูก็จะไม่คิดว่ามึงเป็นควายมันจะคิดว่าคือผู้ชายคนที่มาแบบแย่งแฟนมึงเนี่ยเออเป็นควาย
เออเธอมีเขา
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เออมึงชนะแจมเพลงนี้มึงชนะเว้ย ใช่เพลงนี้ <laughs> ชอบโคตรชอบ
ก็เหมือนจะแพ้แต่เราก็กลับมาได้
ได้ อะไรนะจะตายแล้วกลับมาได้ลึกซึ้งลึกซึ้งว่าแล้วมีในแอบแฝง
เกือบหลับ
เพื่อนผมลายนะครับทุกคน
เออเกือบหลับแต่กลับมาได้
พักไหมหรือเล่นต่อ อ่าถ้าถ้าตอนที่นั้นก็เล่นต่อสิครับ <laughs> น้องถือดาบใช่ไหมใช่ครับอยากเห็นเอิร์ธใส่ชุดจีนแฮะแบบจอมยุทธ <laughs> เดี๋ยวไปดูผมถอดเสื้อ
เออล่าล่าสุดไปมาเก๊ามาไงไปใส่ชุดจอมยุทธมาเว้ย
เป็นไง
เฮ้ยสวยสวยเลย
จอมยุทธหนังจีน
อยากถ่ายอยากถ่ายแบบแบบนั้นเลยอะเท่ดิ
<laughs> มีคนบอกว่าพระเอกเป็นคอลเซ็นเตอร์หน่อยไหม <laughs> เฮ้ย
เออเนาะเออเออว่ะ
เตรียมนะแบบโทรไปจีบนางเอกอะมึงคอลเซ็นเตอร์
แล้วโทร โทรมาโทรมาโกงนางเอกแล้วแบบว่าไปจีบเขานะ
เออ สวัสดีครับ คุณมียอดหนี้อยู่แสนหนึ่งคุณต้องโอนเข้าบัญชี <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
โดนนางเอกด่าอย่างงี้นะ
เออ คอนฟ lict น่าจะเฟี้ยว น้องเอิร์ธเต้นบ้างเลยมีเขา จัดไปเลยครับพี่ชินโซ สวัสดีครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับพี่ซินดี้ แจมฉลาดคิดท่าเต้น ลึกมาก
ตอนนั้นตอนนั้นแบบคิดอะไรไม่ออกเว้ยคิดออกว่าเออคือมีเขาอ้อมีเขาก็มีเขาวะ
อืม
เหมือนเหมือนพี่ปักบอกหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างด้วยตอนจังหวะนั้นน่ะ
เออเอ้ยแต่มันแต่มันก็ถูกต้องไงข่าวมันคือแบบ จริงจริง
ก็เลยลองทำดูไงแล้วมันฮาเว้ย
เอ็มวีนางเอกแจมน่ารักชื่อน้องเหนือ น้องเหนือนี่คือแบบว่าไปเจอมาได้ไงครับ
น้องเหนือก็ทีมงานทีมงานแบบให้ให้น้องแบบลองแคสลองดูอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องก็ออดิชั่นได้
แล้วเขาให้คุณเลือกหรือว่าทีมงานเป็นคนเลือกครับ
เขาจะเขาจะถามว่าแบบว่า เขาจะถามว่า
แจมชอบคนไหน
เออแบบไหนดีอย่างเงี้ยจะเอา จะอยากได้ผู้หญิงแบบอยากได้ผู้หญิงที่แบบเป็นลุคประมาณไหนเราก็บอกเขาไปว่าแบบ
อ่ะ อ๋อ
ก็จริง คือบทอ่ะมันบทในเรื่องอ่ะผู้หญิงก็เป็นคนทำผู้ชายไง
อ่า
เขาก็ไม่อยากให้คนดูมาเกลียดนางเอกไง
อืมอืม
เออก็เลยว่าแบบเออน้องเหนือเขาก็ดูน่ารักดีเขาก็ดูแบบว่า เออคนน่าจะรักเขาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเออให้ เลือกน้องไป
แต่ก็จริงนะดูดูเราไม่ได้รู้สึกเกลียดนางเอก
อืม
ดูเราไม่ได้รู้สึกเกลียดนางเอก
จริง
แต่เกลียดเขามากกว่าเอ๊ะ ไอ้เหี้ย
ๆคนนั้นน่ะไอคนนั้นน่ะ
ได้ปะ เอ้ย
โอ้ขอบคุณแมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแมงกะพรุน
มาส่งห้องนี้มั้งสิแม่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 บอกของแก
ขี่ม้าเป็นไหมไม่เป็นเออเออได้เรียนขี่ม้าป่ะไอ้กินมารีอ่ะ
ไม่ไม่ ของกูไม่มีขี่ม้าในกินมาดีเพราะว่า เล่นเป็นท่าใช่ไหมท่าก็จะเล่นอยู่ในเรือน แต่มีฟันดาบ
อ๋อ
มีฟันดาบมีอะไร
พลาด
แต่อยากขี่ม้าเหมือนกัน
เออแบบอยากอยากเรียนเหมือนกันด้วยแต่ยังไม่กล้าว่ะ
แต่ขี่ม้าเขาบอกว่ามันก็ มันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายเว้ย
แล้วแต่ว่าจะไปเจอม้า อารมณ์ประมาณไหนใช่ไหม
ใช่ แต่ก็น่าลองขี่ดู
แจมเหงาหาวแล้วแจมง่วงเหรอ หาวไปงั้นแหละครับซ้อมเผื่อง่วง
รู้ไหมใครสวยขอบคุณครับแมงกะพรุนขอบคุณเพื่อนครับ ส่งมาแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณใช่ปะได้ยังเห็นยังแมงกะพรุน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สเปคแจมหรือเปล่ามีมีคนบอก คนนางเอ็มวี
ไม่มีผมไม่มีสเปค
เออเขาบอกเพื่อนผมไม่มีสเปคนะฮะ
ไม่มีสเปค
ดูคุณแจมตั้งแต่รู้ไหมเคยโสดตอนเป็นแฟนน้องข้าวน้องเอิร์ธเก่ง
ซ้อมง่วงเหมือนกันแหละ น้องวินหายไปเลยคงง่วงอ๋อน่าจะหลับไปแล้วครับ
เลือกเก็บมาขนาดเอ็นน่ารักขอบคุณครับพี่พึ่งครับ น้องเหนือน่ารักจริง เก่งมากขอบคุณครับกูดบอย เอิร์ธไลฟ์นานวันนี้ หลีกขยับโอ้ขอบคุณมาก
ยืดไป
นานๆผมก็จะมาไลฟ์
รอดูทุกเรื่อง อยากเห็นแจม
แม่พึ่งคือเทพ
มี
พี่พึ่งอยู่ห้องนี้แหละขอบคุณครับ
วินไปแล้วเหรอแจมพาเอิร์ธนอนกี่โมง
อยู่ทั้งวันแล้วเพื่อนวันนี้วันนี้กูอยู่ทั้งวันเลย
เดี๋ยว
อยู่หลังเที่ยงคืนกูก็อยู่
สิง TikTok
วันนี้ เออสิง TikTok แล้ว I love TikTok แล้ว <laughs> TikTok แล้ว
เออรักตายเลย
เออเชื่อป่ะว่ากูไลฟ์มานะคนดูอ่ะไม่เคยถึง ไม่เคยถึงร้อยเลยแต่วันเนี้ยคือแบบมาไลฟ์ตอนเย็นวันเสาร์เว้ย
อืม
เรื่องกูก็บ่นนั่นแหละแบบเฮ้ยคนดูแม่งไม่ถึงร้อยเลยไม่อะไรกันแบบเอออยู่ดีขึ้นร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ วนๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ชวนเขาไปตาม
คนดูน้อยมาก ขอบคุณมากครับคุณแจมคุณแจมชวนพี่พี่พี่มาตามผมด้วยนะฮะ
เออไปตามตามเอิร์ธด้วยนะครับกดตามเอิร์ธเลย
ครับ จะได้เห็นเออแจมในละครคู่กันไหมเนาะอันนี้ต้อง
ไม่รู้หรอเราไม่เคยออดิชั่นด้วยกันเลยดิใช่ป่ะ
เออกูไม่เคยทำไมไม่เคยออดิชั่นกับแจมเลยวะ
มันน่าจะ look คล้ายๆกัน
คอมพิวเตอร์เดียวกัน
มันน่าจะ look แบบ
คล้ายๆกัน
ไทยๆคล้ายๆกันมันก็เลยซ้ำกัน
เรื่องนั้นไง เรื่อง
look ซ้ำกัน
เรื่องนั้นไงที่ไป ออดิชั่นกับไม่ได้ออดิชั่นกับแจมเดีย ละครเย็นอ่ะจำไม่ได้ละนานมากละ
เอ่ออะไรวะเดี๋ยว
น้องพิมพ์อ่ะ
ภูลังกา
เออพูดลังกา <laughs> เออโคตรนาน คนเยอะเพราะบนอยู่ข้าวเอาจากไลฟ์เจอมาค่ะของครับ ติดตามแล้วน้องเอิร์ธของมากครับ ตามนานแล้วมาตามแล้วนะคะขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์บ่อยๆแล้วแหละ ช่วงนี้ผมจะมาไลฟ์บ่อย
ตามได้ตามได้ตามเอิร์ธได้ตามเอิร์ธได้
ๆวันนี้เป็นวันที่ไลฟ์แบบมาราธอนมากอะปกติไม่เคยไลฟ์เท่าเยอะนานขนาดนี้
เออแต่มันไม่มีเวลาให้ดูนะว่าเราไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงแล้ว
เออใช่เราจะไปดูในแบบย้อนย้อนไปดูในไลฟ์เราได้อะไอที่มันเป็นแบบประวัติอะไรเงี้ย
มันต้องกดเข้าไปดูหลังแบบจบไลฟ์ เออมันต้องไปดูหลังจบไลฟ์
นะครับเมื่อเย็นไม่เห็นมันเข้ามาดูขอบคุณที่ไหนครับ
ใช่
จะคอยดูว่าจะมาไหม <laughs> จัดไปแล้วฮะ ตามแล้วค่ะ เช้าเช้าออกสองบ้านสนุกดีเข้าเข้าออกสองบ้านสนุกดี เออเกือบหลับแต่ชาร์จแบตได้
จดชื่อจดละจดละ ปากกาอยู่ไหนวะ
มีละครอีกไหมเรื่องนอกจากกินมาดีตอนนี้ยังเลยครับ ตำนานกระเป๋าโดเรมอน วันนี้คุณแจมจะอยู่ถึงตีอะไรครับคุณบอกผมมาเลยครับ
เนี่ยผมง่วงแล้วตอนเนี้ย
โอเค ถ้าคุณแจมลงเดี๋ยวผมก็จะลงตามคุณแจมเลยครับ
เออแต่มันอากาศมันฝนมันตกมันเย็นๆเลย น่านอน
เฮ้ยแต่วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย
ใช่ใช่ฝนตกทั้งวันเลย ภาพน้
อย่าดมหน่อยครับ ขอบคุณครับคุณภูครับ ฮายเมอริน
ำอิ่มแล้วนอนไม่ได้ต้องนั่งก่อนต้องนั่งก่อน
มีไปไหนไหมครับไม่แน่ใจครับ ขอบคุณครับพี่หลิงพี่ภูขอบคุณครับ ไปไปนึงไปเอาลูกมากินข้าวก่อนมัน
แมวเหรอ
เออ ไปดูกัน
นาฬิกาเป็นไร นาฬิกาเป็นนาฬิกา
ลูกชายหลับอ่ะ
ถึงกินดึกบ่อยนะไม่ค่อยได้กินนะประมาณนี้แหละ
ลูกนอน เราดูแมว
เลี้ยงแมวบ้างไหม
ตอนนี้ พี่โนนอนหลับอยู่เลยครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงอาหารเขา เพิ่งนี้เพราะว่าตั้งทุกห้าทุ่มครึ่งอาหารเขาจะมา
แล้วสุดแล้ว
บอกแจไม่ไปเรียนขี่ม้ากับพี่ฟิล์ม
ใช่ใช่พรุ่งนี้อยู่
ฟิล์มไม่เคยขี่ม้านี่ใช่ปะ แต่
ใคร
พี่ฟิล์มอ่ะ
พี่ฟิล์มเหรอเคยใช่เหรอไอ้เรื่องอะไรวะตอนนั้น
ใช่ปะ เรื่องแบบว่า
ตอนนั้นถ่ายอะ ถ่ายคุณชายอยู่อะ
เครื่องบินใช่ไหม ที่พี่ดี
เออใคร
อุบัติเหตุอ่ะ
ใช่ใช่ที่แกตกมาจำไม่ได้วะเรื่องอะไรวะ
พี่แจมกับพี่เอิร์ธเล่นบทพี่น้องด้วยกันสักเรื่องไหม จริงๆอ่ะ
ฟ้าเพียงดินเออใช่ใช่ใช่
ฟ้าฟ้าเพียงดิน ขอบคุณครับพี่หนุ่มบังจริงๆอ่ะถ้าเล่นเป็นบทพี่น้องอ่ะ ได้เลยนะเนี่ย จริงๆนะคนในช่องนะกูหน้าเหมือนเกือบทุกคนเลย ชื่อเหมือน
<laughs> ไม่รู้จะเหมือนใครแล้วเหมือนทุกคน
ตอน ไอ้เหี้ยกูเหมือนทุกคนเลยงงมากวันนั้นไปเจอพี่ทีมงานบอกปื้มมะเนี่ยไม่ใช่ครับเอิร์ธครับ
เออว่ะเออไอ้ปื้มไอ้ปื้มเหมือน
<laughs> แล้วมัน ไอ้ปื้มเออแต่ตอนนี้มันไม่ได้เหมือนแล้วกูไม่น่าจะเหมือนแล้วแหละ ตอนแรกเหมือนใครวะไอ้ตีเหมือนเหมือนตี
เออดีด้วยเอาเอาเข้าไป
แรกๆนะเหมือนตีแล้วก็เหมือนมึงไงแหละ
สูงไง
เออ เหมือนไปเรื่อยกูเนี่ยยกเป็นตัวของตัวเองกูเนี่ย
ไอ้ตีมึงใครสูงกว่ากันน่ะ
ไอ้ตีตีสูงกว่ามั้งตีน่าจะสูงกว่า ดูไลฟ์แล้วดูรักเดียวแบบ
เขาบอกว่าเหมือนพอยต์
แบบเดิมไม่ได้ใคร
เหมือนพี่พอยต์
ตีเหรอหรือว่ากู ไม่ เพราะพี่พลอยเหรอวะ แต่พี่พลอยตัวจริงนะ
ไม่เหมือนเหมือนตรงไหนวะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่พลอย
ไม่เหมือน
แต่มีคนบอกว่าเหมือนปื้ม
ยังมีสน
ไม่ไม่เหมือน
สูงกว่าตีเหรอพี่พลอยไงพี่พลอยสูงกว่าตี
พี่พลอยสูงกว่าตีใช่
พี่พลอยสูงที่สุดแล้ว
พี่พลอยสูงร้อยเก้าสิบเนี่ยพี่พลอยแม่นางบาส N เอ็น บี เอ สูงจริง
เออพี่ พี่พลอยสูงสุดแล้วในช่องอ่ะ
เยอะเหมือนตีมากกว่า น่าจะคนละแบบนะผมว่าไม่ได้เหมือนสักขนาดนั้นแต่อาจจะมีคล้ายคล้ายคล้ายปื้มทุกคนบอกว่าคล้ายปื้ม ไม่มีบอกว่าคล้ายเอิร์ธบ้างเหรอครับทุกคน <laughs> เหมือนทุกคนยกเป็นตัวเองใช่ใช่ใช่ หน้าโหลเฮ้ย
อ่าโดนด่าซะงั้น
โดนด่าเลย TikTok I love TikTok I love TikTok
รู้ยามเข้มจังเอาผมไปทำงานมา
ที่สุด ลองหมดหรอทุกคนเราเหมือนเอิร์ธเลยขอบคุณครับเหมือนบาง พี่ผู้ขอบคุณครับพี่ไอมาแชร์ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะหนีไปห้องแจมละ ตีพอ
ไม่จะหนีไปนอนแล้วเนี่ยง่วงละ
ดี ปะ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 เดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า
ไปเจอกันเนิร์ด
เจอกันเพื่อน นอนหลับฝันดีเดี๋ยวไว้ไปไปเล่นเกมที่บ้านต่อ
ไปฝึกวิชามา
กูจะต้องชนะฟีฟ่ามึง อย่างน้อยอ่ะต้องมีหก เลขหกต้องนำหน้ากู หมายถึงหมายถึงว่า <laughs> เลขหกอ่ะ
รอดูเลยรอไปบ๊ายบายเอิร์ธ
<laughs> เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกัน
เจอกัน
สวัสดีครับ